สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข้อมูลมาเพิ่มเติมให้นะ ที่วันก่อนเนี่ยเคยแจ้งผู้ชมไปแล้วล่ะว่า กระทรวงกลาโหมรัฐบาลเงา NUG เนี่ยได้แถลงนะคะว่าโจมตีกองบัญชาการทหาร กากะนะคะและฐานทัพอากาศ อาลาของรัฐบาลเผด็จการทหารในกรุงเมือง เนปิดอร์นะคะ ในวันที่ 4 เมษายน 2567 นี้นะคะ วันนี้เนี่ยไปเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะไม่ใช่ว่ามีแต่ที่กองบัญชาการทหารกับฐานทัพอากาศนะคะที่พักอาศัยของพลเอกอาวุโสมิงอองไหลก็โดนด้วยนะ โดรนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 2 ที่ทางหน่วย โดรนของ PDF ได้คิดค้นขึ้นมานะคะ และครั้งนี้เนี่ยส่งโดรนออกไปทั้งหมด 28 ลำนะคะแล้วก็เป็นการโจมตีแบบกามิกาเซ่หรือ พลีชีพนะคะก็คือไปแล้วไม่กลับแล้วล่ะนะ ในจำนวน 4 ลำนี้นะคะโจมตีที่พักอาศัยของพลเอกอาวุโสมิงอองหลายแต่เห็นบอกว่าไม่โดนนะปลอดภัยนะคะ12 ลำเนี่ยก็โจมตีกองบัญชาการทหารและอีก 12 ลำคือโจมตีฐานทัพอากาศนะคะ แล้วก็มีข่าวลือกันว่าที่ฐานทัพอากาศเนี่ยทหารเสียชีวิตไป 2 นายและ 4 นายได้รับบาดเจ็บนะส่วนกองบัญชาการทหารเนี่ยทหารสัญญาบัตร 3 นายและทหารชั้นประทวนเนี่ย8 นายได้รับบาดเจ็บนะแล้วหลังคาของอาคารกองบัญชาการทหารก็ได้รับความเสียหายนะ แต่ เหมือนเดิมนะคะทุกครั้งที่มีข่าวโจมตีนะทางกองทัพพม่าก็จะออกมาปฏิเสธว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะแล้วก็อาคารก็ไม่ได้รับความเสียหายแถมยังสามารถที่จะสกัดกั้นโดรนพวกนี้ได้นะ ทั้งหมดนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละฝ่ายที่ออกมาให้ข่าวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะส่วนกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ ก็มีรายงานว่ายึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่า ได้เพิ่มขึ้นทุกวันอย่างในรัฐยะไข่กองกำลังอารักันเนี่ยเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2567 นะคะก็สามารถยึดฐานที่มั่นกองพัน 564 ในเมืองบูดีดอง ได้อีกนะคะฐานนี้เนี่ยก็ใช้เวลาสู้รบกันนานถึง 5 วันค่ะ กองทัพพม่าเสียชีวิตไป 80 นายนะคะ เห็นบอกว่าในเมืองบูดีดองเนี่ย มีฐานที่มั่นของกองทัพทั้งหมด 8 ฐานนะตอนนี้ก็ถูกยึดไปแล้ว 2 ฐานนะคะ ก็คือกองพัน 552 และกองพัน 564 นะ
และหลังจากที่กองกำลังอาระกันได้โจมตีเมืองอาน เพื่อที่จะเปิดเส้นทางสู่ท่ามะกะเวและเมืองหลวงเนปิดอว์ กองทัพพม่าก็ได้วางกับระเบิดตลอดเส้นทางอาน บาแดน มะกะเว เพื่อป้องกันฝ่ายต่อต้านเข้าสู่เมืองหลวง แต่ปัญหาคือพอวางกับระเบิดแล้วก็ยังให้ทหารใช้เส้นทางนี้ขนส่งเสบียงอาหารให้กองทัพตัวเอง กองกำลังอารากันก็เลยประกาศปิดถนนโดยไม่มีกำหนดนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารพม่าเนี่ยไปเหยียบกับระเบิดที่ตัวเองวางไว้
ส่วนในเมืองแมวดีรัฐกะเหรี่ยงนะคะโหช่วงนี้เนี่ยทางฝั่งประเทศไทยก็จะได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนทุกวันนะคะ เห็นมี ทางกองทัพไทยเนี่ยก็ได้ไปลาดตระเวนด้วยนะตอนนี้เนี่ยฐานที่มั่นของกองพัน355 356 357ที่อยู่ รอบเมืองแมวดีเนี่ยก็ถูกกองกำลัง KNLA และแนวร่วมเนี่ยยึดได้หมดแล้วนะคะ มีทหารจำนวน617นายที่ยอมจำนนต่อกองกำลัง KNLA นะคะ ทหารสัญญาบัตรเนี่ย67นายนะ410นายคือตำรวจชาย59นายคือตำรวจหญิงและ81คนคือผู้ติดตามครอบครัวของทหารนะคะ เห็นลือกันว่ามีทหารจำนวนหนึ่งเนี่ย บางส่วนมาจากทหารที่ยอมจำนนในเมืองโกก้างทางรัฐฉานเหนือนะ และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยึดได้เนี่ยก็เยอะมากนะคะมีทั้งอาวุธหนักนะ120 ชิ้นนะคะและระเบิดรุ่นต่างๆจำนวนมากนะคะ ตอนนี้ยังเหลือกองพัน275นะ
และที่เมืองกอกะแระก็ยึดฐานที่มั่นของกองพัน ทหารราบที่ 97 ได้นะคะกอกะแระเนี่ยตอนนี้ยึดเมืองได้ประมาณ 70% นะ
รวมถึงที่เคยรายงานไปนะคะว่าเมืองผาปูนน่ะก็คือยึด ได้ทั้งเมืองนะคะ ส่วนรัฐคชินนะคะกชินเนี่ยเมื่อวันที่ 5 เมษายนก็มีความคืบหน้านะ กองกำลังแนวร่วมนำโดย KIA กองพลน้อยที่3เนี่ยก็ได้ยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ คือ ฮันเทนะคะในเมืองม่านสีนะคะฐานนี้เนี่ยมีทหารพม่าประจำอยู่1กองร้อยนะฐานนี้ก็ถูกฝ่ายต่อต้านเนี่ยโจมตีด้วยโดรนแล้วก็ระเบิดนะจนกองทัพพม่าเนี่ยต้องหนีเอาตัวรอดนะคะ ทำไมถึงบอกว่าฐานนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะคะเพราะว่า ฐานนี้เนี่ยอยู่ตรงถนน3แยกนะซึ่งทิศเหนือเนี่ยก็จะสามารถไปทางเมืองม่านซีและเมืองบาโมได้ ทิศใต้ลงมาเนี่ยก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างเขตแดนของรัฐฉานเหนือและรัฐชินนะถ้าลงไปฝั่งตะวันตกเนี่ย ก็จะสามารถเข้าไปสู่เมืองมันเดเลได้นะคะ การที่กองกำลังขัดฉิน KIA ยึดจุดยุทธศาสตร์นี้ได้เนี่ยก็เท่ากับว่าได้ตัดเส้นทางหนีของกองทัพพม่าในเมืองบาโมมั่นศรีและ มอหมก
ส่วนภาพนี้เนี่ยทหารของ KIA ก็กำลังเชิญธงของกองทัพพม่า ลงจากยอดเสาหลังจากที่ยึดเมืองเหลยจีหรือเหลยกูได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ 5 ของแผนที่นะคะ ที่วันก่อนเนี่ยทางเมืองจีนก็ได้ประกาศว่าจะซ้อมรบเสมือนจริงนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีการสู้รบในบริเวณนี้ แล้วเมื่อวานนายพลการเมาเนี่ย ก็ได้โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวว่า ดูสิ ตอนที่เข้าไปยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าได้นะ ฐานที่มั่นแห่งนี้คือนาโพนะคะ แล้วไปเจอไร่ฝิ่นที่ปลูกอยู่ใกล้ๆกับฐานที่มั่นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กองทัพพม่าต้องให้อธิบายนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะที่ตัวเองส่งกองกำลังเข้าไปประจำในที่ต่างๆเนี่ย โดยอ้างว่าจะเข้าไปปราบปรามยาเสพติด แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า ปลูกเองขายเองหรือเปล่า
แล้วถ้าเราดูจากข้อมูลที่ทาง Myanmar Peace Monitor ได้เผยแพร่ทางเว็บไซต์ MNI แล้วเนี่ย ตอนนี้รัฐบาลเผด็จการทหารได้เสียเมืองให้กับ ฝ่าย ต่อต้านเนี่ยไปทั้งหมด 52 เมืองนะคะ เมืองในนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตามที่ทางประเทศเมียนมาเขาได้อธิบายเนี่ย ก็คือตอนนี้เขาจะมีทั้งหมดอยู่ 7 รัฐ 7 ภาค แล้วก็ 121 อำเภอ เมืองคือ 412 เมืองนะคะ ส่วนเมืองหลวงคือเนปิดอร์นะ โอเคค่ะ หวังว่าข้อมูลของวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย